ลมเย็นมากเลยทุกคน เห็นไหม พาชมบรรยากาศ ในกรุงเทพนะทุกคนเนาะ ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไร เห็นไหม สวยนะแม่นี่ชอบจังเลย ผู้บ่าวก็หลายหลายเลยทุกคนผู้บ่าวเยอะนะไลน์แมน ตรงนี้มันเป็นร่มเป็นกลางเกาะกลางถนนน่ะทุกคน มันจะมีความรู้สึกว่าร่มเย็น ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นั่งชมบรรยากาศนะทุกคน อยากให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม แดดแต่เหมือนแดดฝน ไม่ได้ถ่ายช่วง 4 โมงแล้วนะทุกคนดูเสพบรรยากาศ ตึกนี้ ช่วงเย็นนี่มันจะเป็นช่วงที่คนเที่ยวเลยนะทุกคนน่ะเห็นไหม คนจะเที่ยวช่วงนี้ถนนนี่เต็มหมดเลยนะรถอ่ะ แล้วเนี่ย ร้านไม่ดีอยู่ตรงกลางรถสีขาวเห็นปะ ร้านอยู่ตรงนี้ มันเป็นถนนคนถนนถูกผ่านนะทุกคน ตรงเนี้ย แต่ถ้าฝั่งนั้นน่ะ เขาจะลงไป ขนส่งสายใต้ได้ตรงนั้นแล้วก็ไป อะไรนะเขาเรียกสะพานพระราม 5ก็ไปได้นะตรงไปทุกคน ไปได้เส้นทางนั้นไปได้หลายทาง ถ้าเลี้ยวขวาไฟแดงมันก็จะไป จรัญเข้าจรัญไปเส้นบางแวกไปจรัญ13ไปเส้นนี้ได้หมดทุกคน เส้นนั้นนะคะ แต่เส้นเนี้ยที่วิ่งออกมาเนี่ย คือเขาจะไปโผล่ ถนนเพชรเกษมทุกคนไปเพชรเกษมเส้นเนี้ย แม่นีแต่แม่นีตัวแม่นีเองอะอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่ง ตรงนั้นนะทุกคนอะ เขาตกเบ็ดด้วยนะ แต่แม่นีก็ไม่ได้มีโอกาสพาเดินไปดูช่วงเย็น ก็เลยพามานั่งตรงนี้ พามานั่งเห็นไหมกล้วยไม้นั่นน่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจกันเนาะทุกคนเนาะแม่นีก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรทุกคนเพื่อนๆนอกจากอยู่หน้าร้านเดินไปทำงานนะมันไม่ได้มีท้องไร่ท้องนาเหมือนบ้านนอกเรานะทุกคน พอเราจะไปถ่ายนอกจากออกกำลังกายบ้างเดินมาทำงานบ้างนั่งกินบ้างทำกับข้าวบ้างเนี่ยมันเป็น เรื่องปกติทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ เห็นไหม ข้างหลังเนี่ยมันเป็นสวนเนี่ยเห็นไหม เขาปลูกของเยอะมากเลยทุกคนมีทุกอย่าง แม่นียัง เขาปลูกของอะไรก็น่า แม่นีว่าจะไปขอซื้อเขาอยู่ มะนาวโห่มะม่วงหาวมะนาวโห่น่ากินมากเลย แดงเต็มเลยทุกคน มี ต้นไม้เป็นพวกไม้มงคลทุกอย่างทุกคนโดนเขาขายด้วยที่แม่นีถ่ายให้ดูบ่อยๆอ่ะ มีหมดทุกอย่าง แม่นีกลับไปบ้านก็ว่าจะไปทำอย่างนั้นแหละ เนาะทุกคนนะ มันจะอยู่ได้ไหมล่ะทุกคนไปบ้านเรา มันจะมีอะไรทำไหมนี่สิปัญหาเนาะ ในกรุงเทพก็ยังมีนู่นนี่มีงานทำแต่ว่า แม่นี่ก็อยากทำคลิปอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน ไม่ได้ทำทั้งตัวทุกคนมันไม่ได้แบบ ออกมาทำเลยหรือว่ายังไง เราต้องทำงานด้วยทำไปด้วยมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือว่าเราทำสร้างกระแสไม่เป็นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน มันจะเป็นร้านอาหารหมดเลย ตรงลงไปทุกคนมีที่เที่ยว แต่แม่นีเป็นคนไม่กินไม่เที่ยวทุกคนมันก็เลยแบบ ถึงเวลาก็กลับบ้านตอนเช้ามาก็ทำงานอยู่แค่นั้นชีวิต ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ฝากแม่นี channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่ love love สวัสดีค่ะ